สองใบเลยได้พนักงาน
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีเบิดสมองสบอนเบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสองเอินคือเก่า บ่ทันฮอดมืองานพี่น้องเอ้ย แตกไปสองใบ โพสีเราเห็นแม่นบ่โพสีอ้าวใส่ลายน้องโพสีอีกแล้วจักหน่อยสิด่ามาด่าเฮาอีกแล้ว
เปิดน้ำให้
น้องโพสีบ่ได้เห็นตัวน้องโพสีเดี๋ยวบอก เขาจะมาด่า
เดี๋ยวล่างกระซ้ำ
ด่า
แคทเลย มันขี่รถไถไปเอ้ามึงว่าสิขี่รถไถไปบักซอง
เอาแล้ว
ขี่ไปเอาปลามันวะ
แล้วป้าของบักน้องบักน้องสิลงน้อง
ล่างล่างกระซ้ำกับเทพที่ร้อยนี่เทพใส่ไข่
แต่เอามากินอีกแล้วนี่
โอ้ยจะงามได้เขาสิลง อันมันโบสเด็จเลยเขาเก็บ ยังบ่มีใครเอาลูก
ล่างตัวนี้แล้วก็
ซื้อไปแต่นิดนี่นะตัวละโลก็มี
เนี่ย
นอนจับ
นี่เอาไปเตียงก่อน
ป่ากระสั่งบ่มีผู้อยากกิน
เอาไปงุ้มไปเปียกก่อนหรือบ่ก็เอาน้ำไป
เด้นี่หมอมันนี่เด้ นี่หมอมันนี่ แล้วงุ้ม
ล้างไว้เตรียมไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายเวียก
หลายวันห้อยปังมื้อน่ะพอบ่ซื้อเข่งมา
หมอมันนี่ก็มี
อันนี้สิเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแม่นบ่ แต่พุ่น แต่พ่อเพิ่นจากไปพุ่นว่าซั่นแม่เพิ่นว่า หากะสิละหากะสิล่างนี่แหละ ตั้งเท่าได้ปีละบอกนะ
พอลืมบอกมาเป้ แล้วเรามาทั่ว
เป็นมือกล้องซะก่อนเนาะเฮา เพื่อถ่ายแล้วก็พอดีแล้ว
ยัง
ใส่ได้
เอา
เอาไปใส่
ใส่แต่ยังเอาออก
โหน่ะล่างดีๆแล้วนะ
เอาไปงานแข่งกับหมอ
เฮ้ยนั่นน่ะซ้ายอย่างเต็ม
เออมาแป้งเด้อ มาแป้ง
แป้งในนี่หมองใส่ยางหักหัก
ถ้วยเลยวันหนึ่งเป็นยังไงจะไร
ถ้วยจักใบแม่ฮอดอยู่300แม่ทางเฮาอีแคน
มันบอกบัก
เฮาเมืองร้อยเท่าใดแคน ห้องบ่ซีน่ะ250
110 120
โอ้ยทูนี่ยังไม่ได้ ทู
น้องแม่ใส่มึงถึงเงา
เอายังแม่
เอาแถมมานำพก
จักสุด
ข้าวปุ้นนะจะพอ
ลอย
แนวตักน้ำข้าวปุ้นนั่น
มันสิหลายอยู่บ่เนาะ มันสิพออยู่บ่เนาะ
เอามาแต่ทางใด
มาแต่ในแบน
เอาข้าวปุ้นในแบน
กระเดื่องทางใด
จกนี่จก
หลายจุดว่าเขาจะว่าเป็น
ล้างไว้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็เก็บผัก มื้อฮือก็มื้องาน
แต่น้ำข้าวปุ้น ได้แต่แนวใส่น้ำข้าวปุ้น
เรียกอะไรว่ามันจะ
เดี๋ยวมาแม่ ของยายจันนะแม่
โอ้โห โตบอกเพิ่นว่าเพิ่นบอกคนไทย
ไทยลง ลืมบอกว่าเจ้าของ
เออ แม่น
บอกฮอดบ้านฮอดเมืองฮอดประเทศไทย บัดสุดท้ายลืมบอกน้องโพสีกับแม่
ล้างถ้วยบ่เนาะ
จัดการหน่อยโทน
มาอะไรมาไหน งานชุดกูบ่ไปล้างได้
อันนี้ก็แม่น
แม่น อีแม่คือบ่ไปเอาออกมาซะบ่แม่ ห้องเจ้าน่ะบ่ เจ้าขนออกมาแหละ โอ้ เท่านะ โอ้ คิดว่าหลวง คิดว่าหลาย
ถ้วยไปแล้วสองถ้วยพี่น้องเอ้ย
โพสี โพสีกินเอา อีหยังกับโพสี
บอกว่าลืมน้องโพสีกับแม่น้อง มันจะมาเครียดว่าสั่นไปหาเขียดเลย มื้อนี้บ่อยู่เลย
ยอมาแม่ พวกหมูปฏิกะเขา
โอ้ย มื้ออื่นพอดีเฮาบอกว่า
พี่เจ้าคัดกดมันอยู่
เขาตักอยู่ทางในเธอ
<laughs>
เขาตักอยู่ทางใน ก็ไม่ได้ตักนะ
วิโก้ วิโก้ วิโก้
แห้ง
เป็นตากล้องซะก่อน
เอามาใส่นี่นะ
กินข้าวเว้ยเนาะ
เออมอน เจ้ายังสิ เจ้าหน่อยสิขึ้นปากช่องบ่นะ ขึ้นไปยัง
เลย ได้ขึ้นพร้อม
หมากม่วงอะนะ หมากม่วงอัน หมากม่วงอันนะ ซ้ำฝ่ามือนี่ หมากม่วงกระเซนสิลงไปเอามากินอยู่
หาเนาะ เห็ดเอาใส่รถลงมาเน่า มึง
เน่าไปผู้ใดมา เออ จะว่าหมากมูแดงตัวปิดมา จะว่ายังไงอยู่
เอามาแถมกูเด้อพี่น้อง มึงใส่รถลงมาเลย มึงเน่เน่าจะได้มา
หรือว่ามันอัน
มันบวชมัน
หรือว่าเราขายส่งกัน
เบิดแล้วบ่แห้ง สิกูไปเมื่อวานนี้ยังบ่เห็น ถามว่าน้องมาขาย เราเขามาขายหมากมูอยู่เบิดแล้ว เราขายเบิดแล้ว
นั่นในร้านกันนะ โตมา
ยังไงล่ะ ยังในหลัง
พอแห้งแม่อยาก
เฮ็ดอะไรไม่ถูก โอ้มึง ไปขุดลัก เอาลักมาเฮ็ด
ลักง่วนั่น
ขุดลักมา
ถ่ายพ่อท่านเอิญ
บ่ให้มุงเบิดพื้นนะ
ก็กูบ่ได้พักได้ดินะ
ผับเขามันจังบ่
ดากนี่
มากูจับให้
ว่าคือเฮานั่น ว่าคือเฮาน่ะคันเมื่อทางน้ำมงน่ะพายอยากเป็นหญ้าก็เป็นโลดบ่ได้มีญาติคันเมื่อน้ำห้อยปังแค่ให้เอิ้นหญ้า
กูเอาไปตันเมียนทางนะ
เออ
กูเอาไปซ้ำตันเมียนเนาะ
ตันอันนี้เลยจะยับไปอีกเลย
เสียงเอียงละบัดนี้
เสียงแกรถ
เสียงแก่โลดพี่น้องเอ้ย
คือยังจำได้เลยนะพี่น้อง
อีกเลย
แกเรา
นี่
เรียกบ่แจกมันก็นับคนนี้แต่แจกหน้า ด่า
แค่นั้นเขาก็จะเรียน
แม่โตเอาลงมาของพ่อซีนะบ่ทันน่ะแต้มได้ค่ะ ไปเอาเพิดมาแต้มเด้อ
อีหยังบ่ทันได้แต้ม
กระซ้ำเดนะ
แต้มอีหยังดิ
เดนี่ หมอยันเขาเอาไปเหรอ
เอาเขาจับไปขายยังอะนะเราคือบ่ประกาศเจ้าขายวะ สองเถา
เมื่อข้างล่าง
ถามเลยตายแบบมึงจะซื้อเสือเราบ่
ล่างเลย
กิน
แล้ว
กินไปแล้วสองถ้วยแล้วนี่
ล่าง
แม่นี่เราบ่ได้บอกท่านมาละ ท่านบอกท่านกับแม่มาละ
จ้างกูเด้อสุล่างถวยนั่งล่างถวยเด้อแซ่บเด้อนั่งล่าง
บอกเป็นวิ่งตายจะบ้า ว้ายเดียว
กูเป็นนะคันใดผม ไม่แล้วแต่รถแล้วอยากได้ห่มก็เฮ็ดเอารถแล้วจ้างก็จ้างเลยคันแนวนั้น
แป๊บหนึ่งนั่งล่าง
นี่แหละยายอยากได้ห่มก็เฮ็ดเอารถแล้วเงินก็จ้าง
มันเป็นวิ่งแล้วเจ๊หนึ่งกูก็เอาไปซื้อ
ไว้ไว้ว่า แค่ชักยาเพิ่น
เอาจะสู้แฟนไม่ถูกว่า
เอาเสียงมันมาสอบออกไว้ แล้วมันคอยซึมลงเลย
ไม่ได้จะได้ไป
วันนั้นอยากได้100,000
แฟนหนึ่งก็จะ
ถ้าว่าข่าวสะโลมบ่ได้พ่อได้100,000นะ
มันมีแล้วกันเดียวเลย อันนี้ก็พูดจะเป็นไป
เนี่ยก็พูดตัวนี้
ยันได้ตายไปปิดได้แล้วนี่เอ้ยพอมึงอ่ะ
เจ๊น้อยว่าบ่คุ้มได้ได้ตายมันบ่มีพัดลม แม่นะพาจะเป้งใส่เอาออกนอกผู้ได้สิย่อออกได้บันเทศทีมบ่
อ๋อก็คืออะไรไป
ได้ใส่ ใส่ตลาดมื้อนะแบบว่า
อะ
ที่เขียนมานั่ง
เฮาเป็นมือกล้องก่อนก็ได้
บอกบักลิกแล้วมาคุดนะเฮ้ยคุดรักพี่น้องนะ หารักมาใส่นะ เลยมัดเนี่ย
<laughs>
เตรียมอยู่ คู่
อันนี้นะจะเอาเต้นในโทนผู้สิมุ่งบ้านล่างถ้วยหรือล่างถ้วยอยู่เนาะ
มันแห้งแล้วก็เอาเก็บใส่
บ่ได้กินมาต้มให้มา เฮ้ยแม่นเจ้า
อยากได้ยังมาต้มมานะ
ถ้วยเราบ่ได้ยังบ่ล้างถ้วยได้ยังคนเอาคนเอา
นั่นเจ้า
จกไปอันใส่เตียง มันแห้งแล้วเก็บเข้ามาไว้
ล้างเตียงนะนางนี่ตาน้ำไปล้างเตียงนะ
ขี้ฝุ่นสิบ่เต็มเด้อ ขี้ฝุ่นสิบ่เต็มเด้
ถ้ามันแห้งแล้วก็เก็บ
เออ
ต้องสวยกันเลยเด้อพี่น้อง
บ่ได้ยากก็ล้างถ้วยนะน้อยฮอดมือกูแก่อีจ่อยมา
เอา
เจ้านะเฮ้ยสิเป็นไผ่ปอบ
<laughs>
นั่งโคไปงานนี่นั่งบ่ขอล้างถ้วย
นางสิเป็นเจ้าสาวปลอม
เป็นเจ้าของสาวปลอม ถามว่าต้องมีสูตรแล้วเคยบ่สันสิบ้าน้ำคุณแม่
เอา ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เฮาสิลาไปล้างถ้วยดอกพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยสิว่าเอ้าน้องเอินนั่งแต่จับกล่องบ่ล้างหัวถ้วย
อันหน้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องลาแหละบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน